ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่อิสรีนะคะ
ครับผม
ที่เมตตาอุดหนุนผลไม้หวานๆให้กับแม่อำไพสิบตะกร้าจ้ะก็ขอให้คุณแม่และครอบครัวค่ะมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมใจปรารถนาค่ะ หยิบจับสิ่งไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองธุรกิจการเงินการงานก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะที่ช่วยเมตตาอุดหนุนนะคะที่ช่วยเมตตาช่องเล็กๆของเรา พอได้เป็นค่าอาหาร แล้วก็ค่าน้ำมันไปตัดหญ้าในแต่ละวันนะคะคุณแม่นี่ก็ ยกมาให้กับแม่อำไพได้กินแล้วนะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่คะ ค่ะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะคุณแม่คะ แล้วก็จัดให้ แม่อำไพได้กินนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคุณแม่อิสรีนะคะ